เอ้ย เอ้า เขาไม่ใส่เสื้อเหรอวะ
To trust, I was throwing like a fool to your flame. Now I'm burning in your love game.
เดี๋ยววันนี้เราจะไป มิตติ้ง กลุ่มสุราพาเพลินนะครับ ไปฝั่งพระประแดงนะครับ ไปร้านอินเตอร์วอชนะครับ ที่ผมเคยถ่ายรีวิวรถบ่อยๆนะครับ เราจะ มิตติ้ง กันที่นั่นนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะแวะ อ่า ไปรับพี่เบียร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ที่หน้าบิ๊กซี แล้วก็ไป รับเฮียหมู นะครับ แวะรับเพื่อนด้วยนะครับ ตรงหน้าวิไลสารพัดช่างอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เราจะแวะสองจุดแล้วก็จะข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีผมแล้วก็ อ๋องหกเออไม่ใช่ดีอ๋องสี่ร้อยนินจาสี่ร้อยแล้วก็ เทพนินจาสี่ร้อยนะครับ อ๋องเนี่ยก็กำลังสิ้นเดือนเนี่ยแหละก็ไปอัพเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วนะครับ อยู่ไม่ได้สี่ร้อยอยู่ไม่ได้ <laughs> เออเสียงเล้าจังวะ ไปฮะ วันนี้เราจะไปมิตติ้งกันนะครับ นึกว่าเข้าเกียร์ว่าวเมื่อกี้ สติแตกวัยรุ่นปากน้ำเย็ดเด <laughs> ข้ามโป๊ะหรือข้ามภูมิพลดีนะ โอ้ยช่วงหัวค่ำเนี่ยรถกำลังเยอะเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ คืนวันเสาร์เราจะ มิตติ้ง กัน อ่ากลุ่มสุราพาเพลินนะครับ มี มิตติ้ง เดือนละสองครั้งนะครับ เนื่องจากสมาชิกมีทั้ง ฝั่งปากน้ำและก็ฝั่งพระประแดงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี มิตติ้ง สลับกันนะครับ ฝั่งพระประแดงครั้งหนึ่งปากน้ำครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ขับอยู่โซนบางปูพระประแดงเนี่ยโซนสมุทรปราการเนี่ยก็สามารถมา ขับด้วยกันได้นะครับ มาร่วมกลุ่มมา มิตติ้ง นั่งเล่นพูดคุยขับรถออกทริปด้วยกันได้สบายๆนะครับ กลุ่มผมไม่ พวกผมไม่ได้แบบอะไรมากนะฮะ เน้นขี่สนุกครับ ขี่สนุก โอ้ยเทพแรงจังวะไม่เคยรอเลย ฮันแน่ฮันแน่แรงจริงๆ เดี๋ยวแวะรับเฮียหมูตรงนี้นะ
บอกพี่เบียร์อ่ะ
ไหนวะพี่เบียร์ เดี๋ยวแวะรับเพื่อนอยู่หน้าวิไลนะพี่
ตรงเนี้ย ไปไหนกันมาครับ ไปไหนกันมาครับ ช้าเลย
โอ้ โหตั้งนานรอคนนี้คนเดียว โอ้ย เอ้า เขาไม่ใส่เสื้อเหรอวะ เย็ดเจ้โอ้โห โว้ว เรียกว่าไม่ใส่เสื้อนะทุกคนเขาใส่เสื้อที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปิดแต่ข้างหน้าแล้วก็โชว์หลังเซ็กซี่เซ็กซี่ได้ใจเลย โอ้โห โอ้โหโคตรได้เสียดายมากับผัว อ่า ฟอร์ซ่าก็ขับแบบชิวๆนะเฮียหมูนะ <laughs> ได้อยู่ฮะถึงจะมุดลำบากหน่อยนึง <laughs> มองไม่เห็นพี่เบียร์โอ้โหแล้วมันมาชูนิ้วตอนอะไรนะตอนมืดๆด้วยนะ เราก็ต้องรอฟอร์ซ่าด้วยนะครับเพราะว่าเฮียหมูแกมุดยากนะเพราะว่ารถมันคันใหญ่ไม่เหมือนอ่ารถสปอร์ตเหมือนพวกเราอ่ะ ถึงแล้วนะครับสถานที่ มิตติ้ง ของเรานะครับ จอดตรงไหนอ่ะ สวัสดีครับ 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 วนอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้เลยเสียบเหลือเหลือรูเดินหน่อยก็ได้ เสียบเนี่ย สวัสดีครับ เอาเหรอ อ้าวทำไมไม่บอก อะไรนะ เอ้ย ชนไปเลย ก็เหลือช่องให้เขาเดินหน่อยไม่ได้เหรอ
ไอ้ป๊อปบอกอันนี้แล้ว รถคันนี้คันสุดท้ายปิดไม่รับรถแล้ว
เฉียงเหรอ
เป็นกลมอย่างเงี้ยเป็นกลมอย่างเงี้ย มันให้มันให้มาอย่างนี้เลย ต้นไอ้ก๊อฟมันให้มาอย่างนี้เลย
เหรอ
อืม
ของเราหมดเลยเนี่ย
อ้าวจัดรถให้เป็นระเบียบนะจ๊ะ เออ ไหนนี่เหรอ รถใครอีกเนี่ย
จุจุ
<laughs> ลอยอยู่คันเนี้ย ใช่เหรอ เอ็ม ที สิบห้าเหรอไม่ใช่มั้ง อะไร อะไร เอ็ม ที สิบห้าอะไรเอง
ให้ขี่ไม่ลอยนะ
นะ
เลยเนี่ยโห ตามไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยโทษที
เก้าอ่ะ
ฮะ
ไม่ทันอ่ะ
เอ็ม ที สิบห้าเนี่ย
ไม่ทันเลยผมว่าไม่ทัน
โอ้โหแรงจริง โอเคทุกคนถึงแล้วเดี๋ยวนั่งรอคนอื่นก่อนนะครับ จับฉลากใช่ไหม
จับฉลากครับจับฉลาก
วันนี้คนคนเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเล่นเกมนี้คงจะนาน
เดี๋ยวโปรโมทร้านเขาก่อน โปรโมชั่นโปรโมชั่นในการล้างเคลือบชุดใหญ่ชุดอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้แล้วก็ พิเศษเฉพาะ กลุ่มในในกลุ่มของเราล้างในราคาพิเศษแล้วก็จะมี อะไรนะเคลือบชุดใหญ่ในราคาพิเศษวันนี้
งานจะอยู่ตามป้ายนี้เลย จะเป็นงานธรรมดาครับเริ่มต้นที่สามร้อยเคลือบให้ งานเนี้ยจะใช้เวลาสองชั่วโมงเสร็จ ส่วนงานที่อยู่ในห้องจะเป็นงานคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่า ใช้เวลาสองวันเสร็จทุกจุด แต่คนที่พี่หนิงบอกก็
ราคาเท่าไหร่มีสติ๊กเกอร์กลุ่มอ่ะ
มีเอาเอาเอาข้างในหรือข้างนอก
เอาชุดเล็กก่อนชุดเล็กก่อน
ชุดเล็กสามร้อยครับ
สามร้อยล้างเครื่อง
เล็กสามร้อย
ล้างธรรมดา
เครื่องมีสติ๊กเกอร์กลุ่มนี้ไหม
ใช่ครับ
สามร้อยอ่ะสามร้อย แล้วถ้าเป็นเครื่องเครื่องโซ่ด้วย
แถมให้หมดเลย
ใส่ให้หมดแล้วชุดมีมีมีอะไรบ้างมีเคลือบมีโซ่
มีเคลือบมีโซ่ล้างหมด
ล้างหมดทุกทุกซอกทุกมุมเลยล้วงด้วยป่ะ
ใช่ครับ ล้วงหมด
ล้วงด้วย
ล้วงหมดด้วย
อ่าแล้วต่อไปเป็นชุด
ชุดชุดเคลือบแก้วข้างในเคลือบเซรามิกข้างในคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่า เหลือหกเก้าเก้าเฉพาะที่มีสติกเกอร์
เคลือบแก้วเคลือบเซรามิก
แต่ใช้แต่ต้องทิ้งรถเพราะว่าใช้เวลาสองวัน
หกเก้าเก้านะล้างชุดใหญ่นะเคลือบแก้วด้วยนะเคลือบเซรามิกนะ ฮะ สิ้นเดือน
ได้ถ้ามีสติกเกอร์นี่
ได้ครับถ้ามีสติ๊กเกอร์มีเครดิตนะ
แต่ต้องทิ้งรถสองวันนะ
แต่ต้องทิ้งรถสองวันในน้ำบอกนะ
ทิ้งรถ
อ่าโอเค นะครับเรา คุยเรื่องสติกเกอร์วันนี้ก็จะมีแจกสติกเกอร์กลุ่มด้วยนะครับแล้วก็อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Interwash นะครับก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับสำหรับอ่าบิ๊กไบค์ที่มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์กลุ่ม ก็จะ ล้างเคลือบแก้วเซรามิกเคลือบเซรามิกนะครับในราคาพิเศษนะครับตามโปรโมชั่นที่พี่ก๊อฟกับพี่หนิงบอกไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนล้างเคลือบธรรมดาก็จะเป็นล้างเคลือบเคลือบสีขัดโซ่เคลือบโซ่นะครับ ก็จะได้ราคาสามร้อยบาท ข้างในก็จะมีรถที่เรามาล้างนะครับมาล้างมาเคลือบ
ใครใครทำรถก็แจ้งในกลุ่มแล้วก็นัดคิวนะครับ
ยังไม่เสร็จนะครับอยู่ในห้อง
นัดคิว
นี่เป็นไง
เอาวันไหนให้กูแกก่อน ได้ไหม ถ้าจับโยนชื่อใครคนนั้นก็ได้เลยมีชื่อยังไงกันมา
เอ๊ะยังไม่ลงเปล่า
นะ พี่มีป่ะ ฮะ เอาเอาตามพี่ได้พี่สลับสิทธิ์นะพี่เอานะสลับสิทธิ์นะ
เอาเอาเท่าที่ได้อันไหนล่วงรู้ก็คือสละสิทธิ์ไปเลย
เปิดเลยพี่อาร์ใครเป็นคนช่วยช่วยดูหน่อยดิ ฮะ ใครใคร
เตเต
เอามาใหม่ด้วย
โอ้มาวันแรกเลยโอ้ยได้รางวัลได้รางวัล
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับกล้องทางนี้ครับ
นี่ครับโอ้นี่ครับมีความรู้สึกยังไงเนี่ยคน
มาครั้งแรกเลยมาครั้งแรกเลยมาใหม่
เอาครั้งแรกครั้งแรกเพิ่มอีกยี่สิบเลย ครับผม อ่าต่อไปฮะ ตัวไหนอะไรอะไร
สีขาวครับ
สั่งมาจากไหนครับ
ไม่กระเป๋าเดินทางพี่รางวัลใหญ่
เอาใส่ไปอยู่อยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องรอได้แล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวเรารอบสุดท้ายรอบที่สาม
เออสามรวมอ่ะ ลุ้นหน่อยดิลุ้นหน่อยดิโถฮะ
ตัวเล็ก
เออคนใหม่ได้หมดเลยอ่ะ
อ่ะทางนู้นหน่อยครับผม
โอเคครับพอแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวรอบเดี๋ยว ติดติดก่อนเดี๋ยวเราไปแจก
เอาเสร็จเลยเอาที่เดียว
เออเอาให้เสร็จไปเลยพี่
อ้าวรางวัลนี้ก็เป็นกระเป๋าคาดเอวหลุยส์วิตตองนะครับ
ใช่ใช่ <laughs>
อ่ะผมแกะแกะดูหน่อยแกะดูหน่อยเป็นไง แกะดูหน่อยครับ
นี่ไงกระเป๋าเดินทาง
ไม่ใช่ กระเป๋ามาจากอเมริกา
อยากได้สิ
มองตาเนี่ยอยากได้เจ ไม่ได้แล้วเว้ย
อ่ะต้นไงต้น
ได้
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเอากล้องมานี่กล้องมานี่
ผมถือก็ได้ เดี๋ยวเอาขึ้นสูงๆเนี่ยมันเจ็บ โอ้ยเราไม่ถือด้วย
ลุ้นหน่อยดิลุ้นทีละตัวดิทีละตัวดิสอนทีละตัวดิโธ่
แน่นกันแน่นกันแน่น
โอ้ทหาร
ทหาร
คนนี้ไม่ใช่ ใช่
ออ่าง
ป้าป้าพี่ท็อปค่ะ
ไม่ได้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 ครับตลาดสิครับไม่ได้ครับไม่ได้ ทำไม
ทำไมจะไม่
เหมือนว่าเอาแม่เหล็กติดไว้ผมไม่ยอมนะเอาแม่เหล็กติดไว้เนี่ย
โอ้หมาจริงๆเลย หมาจริงๆเลยว่ะ
ว่านอนนะครับอ่าแล้วเข้ามาช่วยหน่อยครับผมเป็นคนเหงาเหลือเกินเข้ามา อ่ะ เฮ้ยมอม้ามอม้าใครวะ
เฮียหมูเฮียหมูอ๋อ แล้วใครจะถือกล้อง ได้แล้วนะครับกระเป๋าลุยวิตตอง
ไหนขอดูนะครับ ดูความรู้สึกไงครับหนูดีครับดีอ๋อ
ดี <laughs>